Happy birthday ค่ะ to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday โอ้ยพระเอกทั้งนั้นเลย Happy birthday to you. Happy birthday to
ขอให้ผู้ที่เกิดในเดือนนี้นะครับ ทุกคนเลยนะครับ ผมมีความสุขมากๆร่ำรวยเงินทอง สวยๆรวยๆมีงานดีๆ เจอมิตรภาพดีๆทุกคนครับ Happy birthday
นี่เข้มหัสวีหรือทอมครูซคะ นี่เข้มหัสวีหรือทอมครูซคะ
นี่แหละเหมือนแล้ว
อย่าเอาผมไปเปรียบเทียบกับของสูงขนาดนั้น
เอ็นเนี่ย
ติง ชายสวยไหม
สุดอะ
สวยมากไหม
มากค่ะ
เหลว หลบอะไรอ่ะ หลบต้นอะไรวะกล้วยต้นกล้วย